ไปดูเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นร้อนค่ะ แล้วก็มีผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลย เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและสิทธิเหนือเกาะกูดนะคะกำลังเป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างค่ะ ภายใต้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หลายฝ่ายยังมีข้อสงสัยถึง เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การจัดทำบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือที่เรียกกันว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ กลับมาอยู่ในความสนใจของสังคมไทยอีกครั้งเมื่อมีความพยายามจุดกระแสว่าอาจทำให้ไทยเสียเกาะกูดให้กับกัมพูชาทั้งที่มีหลักฐานชัดเจนว่าเกาะกูดเป็นของไทยและฝ่ายกัมพูชาเองยอมรับว่าเกาะกูดอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทย สนธิสัญญาระหว่างกรุงสยามและกรุงฝรั่งเศสปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันชัดเจนว่ารัฐบาลฝรั่งเศสยอมยกดินแดนเมืองตราดกับเกาะทั้งหลายรวมถึงเกาะกูดให้กรุงสยามไทยจึงมีอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะแห่งนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินการตาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ สอดคล้องกับข้อความในพระบรมราชโองการประกาศกำหนดเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งได้ยึดถือมูลฐานแห่งสิทธิตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศอันเป็นที่ยอมรับทั่วไปและอนุสัญญาว่าด้วยไหล่ทวีปณกรุงเจนีวาแต่เรื่องสิทธิเหนืออธิปไตยและการแสวงหาผลประโยชน์ทรัพยากรใต้ท้องทะเลขึ้นอยู่กับการเจรจาดังนั้นเจตนารมณ์ของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ จึงตรงกับแนวทางตามกฎหมายไทย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ไม่ใช่ปีศาจร้ายที่จะสร้างพันธะให้ประเทศไทยซึ่งในข้อที่ห้าเขียนชัดเจนว่าภายใต้เงื่อนไขการมีผลใช้บังคับของการแบ่งเขตสำหรับการอ้างสิทธิทางทะเลของภาคีผู้ทำสัญญาในพื้นที่ที่ต้องมีการแบ่งเขตบันทึกความเข้าใจนี้และการดำเนินการทั้งหลายตามบันทึกความเข้าใจนี้จะไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิทางทะเลของแต่ละภาคีผู้ทำสัญญานั่นหมายความว่าไทยไม่ได้ยอมรับเส้นของกัมพูชา
เอ็ม โอ ยู เนี้ยไม่ได้บอกว่าไม่ได้เป็นตัวชี้ว่าของฉันหรือของเธอ แต่เป็น เอ็ม โอ ยู ที่ว่า เมื่อของเธอกับของฉันไม่เหมือนกัน เราต้องคุยกัน ค่ะ ซึ่งอันนี้ตามที่ท่านรองพูดนะคะคือไม่จำเป็นต้องเข้าสภา มันตกลงกันระหว่างสองประเทศเรียบร้อยแล้วเข้าใจตรงกัน แต่ถ้ามีข้อตกลงเพิ่มเติมที่เราตั้งคณะกรรมการคุยกันต่อ แล้วเป็นกิจจะที่ที่ขีดเส้นอะไรเงี้ยแบ่งเรียบร้อยค่อยเข้าสภา
Overlapping Claims Area หรือพื้นที่อ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อนกันระหว่างไทยกัมพูชา เกิดจากการประกาศเขตไหล่ทวีปในอ่าวไทยของสองฝ่าย มีพื้นที่ราว สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งต้องเจรจาตามกลไกที่ตกลงกันไว้ โดยมีแนวทางคือประชาชนและรัฐสภา ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ และเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ รวมถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เป็นการแสดงเจตนารมณ์ของไทยกัมพูชาในการเจรจาแก้ปัญหาพื้นที่อ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปในอ่าวไทย ซึ่งต้องดำเนินการสองส่วนควบคู่กัน นั่นคือการเจรจาเพื่อพัฒนาทรัพยากรปิโตรเลียมร่วมกัน และการเจรจาเพื่อกำหนดเขตแดนทางทะเลที่ชัดเจน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ไทยกัมพูชามีความสัมพันธ์ตึงเครียด ทำให้การเจรจาไม่มีความคืบหน้า กระทรวงการต่างประเทศจึงเสนอคณะรัฐมนตรีให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ แต่การยกเลิก เอ็ม โอ ยู ไม่สามารถกระทำฝ่ายเดียวได้ และต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์ กระทรวงการต่างประเทศได้หารือกับทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่า เอ็ม โอ ยู มีข้อดีมากกว่าข้อเสีย และเป็นนกลไกเหมาะสมที่สุดในการรักษาผลประโยชน์ชาติ จึงเสนอให้ทบทวนมติคณะรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
การที่เราคุยกันระหว่างประเทศเนี่ยสำคัญมากนะคะว่าถ้าสมมติเราจะยกเลิกยกเลิกเพื่ออะไรยกเลิกทำไมนะคะแล้วก็ถ้ายกเลิกแล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่พวกเราคนไทยทุกคนต้องคิดในเรื่องนี้ว่าถ้ายกเลิกมีผลอย่างไรระหว่างประเทศจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของเอ่อ ดีเทลต่างๆนะคะเพราะว่าก็มีโอกาสได้เจอกับผู้นำทางกัมพูชานะคะที่ไปประชุม จี เอ็ม เอส ที่ผ่านมา ไม่มีอะไรเลยนะคะท่านยังพูดอยู่เลยว่ามีอะไรให้ทางกัมพูชา support ประเทศไทยไหมให้ให้ให้บอกกันมานะคะเพราะว่าจริงๆเป็นเรื่องที่เราต้องสื่อสารให้กับประชาชนเข้าใจมากกว่าว่าเรายังไม่ได้เสียเปรียบอะไรนี่สิ่งที่ขอเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็การขีดเส้นของสองประเทศไม่เหมือนกันจึงเกิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ขึ้น เพื่อเป็นการให้ negotiate กันในความที่มันไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำต่อ
ผ่านมา ยี่สิบสาม ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน การเจรจาแก้ปัญหาพื้นที่ โอ ซี เอ ระหว่างไทยกัมพูชาไม่มีความคืบหน้าใดๆ และทุกครั้งที่มีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นบนโต๊ะเพื่อเจรจาก็จะถูกจุดพลุกลายเป็นประเด็นทางการเมือง เลยเถิดถึงขั้นปลุกกระแสการเสียดินแดน ทั้งที่กระบวนการเจรจายังไม่เริ่มต้นนับหนึ่ง กลไกการเจรจาแก้ปัญหาพื้นที่ โอ ซี เอ ไทยกัมพูชา ต้องดำเนินการผ่านคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค หรือ เจ ที ซี และกลไกย่อยต่างๆ ที่รัฐบาลสองประเทศตั้งขึ้น นั่นหมายความว่าการเจรจาแบ่งผลประโยชน์พลังงานใต้ทะเล ต้องผ่านกระบวนการของคณะทำงานอย่างเป็นทางการ ซึ่งจะต้องศึกษารายละเอียดอย่างรอบด้าน เพื่อให้เกิดความยุติธรรมมากที่สุด โดยไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงได้
ค่ะ นั่นก็เป็นรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนเลยสำหรับการชี้แจง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือว่า เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ